สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ สิบ เดือน สาม ปี หกเจ็ด กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะครับ เมื่อวานทางช่อง YouTube เชฟหนุ่มต้องขอโทษขออภัยไม่ได้ลงคลิปให้ครับ เหนื่อยๆก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ลงคลิปให้นะครับผมเมื่อวานนี้ แล้วก็แต่ในกลุ่มไลน์เชฟหนุ่มก็ลงให้เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนะครับผม ก็ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์เชฟหนุ่มนะครับผม ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับ ก็ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็กดเข้านะครับ เผื่อบางทีเชฟหนุ่มอาจจะเหนื่อย จะอาจจะถอยแล้วนะครับผมอาจจะไม่มีเวลาลงคลิปให้ก็อาจจะดิมเดี๋ยวดู ถ้ามันไม่ไหวเชฟหนุ่มก็ขออาจจะปิดเนาะจะไม่ลงคลิปแล้วเหนื่อยเสียเวลาทำไปก็ไม่ไม่ได้อะไรเนาะเพราะว่า สี่ห้าเดือนแล้วไอ้ยังไม่ได้ถึงร้อยเหรียญเลยร้อยเหรียญเต็มที่ก็สามพันกว่าบาทสี่ห้าเดือนลองมานั่งคิดคำนวณแล้วมันมันไม่ได้อะไรไม่คุ้มไปทำอย่างอื่นดีกว่า ขายแคบหมูอาทิตย์หนึ่งก็ได้ละ ไม่ใช่อาทิตย์ละสองสามวันก็ได้แล้วบางทีมันต้องมานั่งกว่าจะได้แต่ละคลิปแต่ละคลิปนี่ก็ใช้เวลากว่าจะทำคลิปเสร็จนี่ก็ตัดต่อบ้างอะไรบ้างก็เกือบเป็นชั่วโมงละกว่าจะทำภาพรูปหน้าปกอะไร รู้สึกว่าเหนื่อยๆหรือหรืออาจจะอิ่มตัวก็ไม่รู้ก็ แอดไลน์ไว้นะครับเผื่อบางทีเชฟหนุ่มอาจจะไม่ลงคลิปก็จะลงให้ในกลุ่มไลน์บ้างไม่ลงบ้างเดี๋ยวก็ว่ากันไปอีกทีนึงครับผมสำหรับเมื่อวานเนาะเชฟหนุ่มก็ให้ในกลุ่มไลน์ก็เด่นที่หนึ่ง สี่ แปด เก้าในกลุ่มไลน์ก็เหมือนกันมี เอฟ ซี อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนเชฟหนุ่มก็ขอแค่เอ่อค่าสนับสนุนช่องแค่คนละร้อยค่าสมุดปากกายังได้ไม่ถึงสิบห้าคนเลย งงมากก็แล้วแต่ครับไม่ได้ว่าซีเรียสกันทำไปอีกสักหน่อยไม่ไหวก็เลิกแค่นั้นแหละครับผมเมื่อวานให้หนึ่ง สี่ แปด เก้าวิ่งรูดที่เก้าเฉพาะกิจออกหนึ่ง สอง ห้ากับสอง สอง หนึ่ง สอง ห้าเชฟหนุ่มให้หนึ่ง สาม ห้ามันออกหนึ่ง สอง ห้าดูส่วนรอบพิเศษออกหนึ่ง แปด หนึ่งกับสาม เจ็ดก็มาตัวเน้นนะครับแปด หนึ่ง หนึ่ง แปดเนาะรอบปกติออกศูนย์ สี่ หนึ่งกับแปด ห้า แปดมาแต่จับคู่ให้ไม่ถูกแปดมาเนาะแล้วก็ดูดิไอเชฟหนุ่มอุตส่าห์คิดว่ามันจะมาเก้า สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่งมันออกศูนย์ สี่ หนึ่งดูมันทำอุตส่าห์เน้นเน้นไว้ตรงเนี้ยก็ยังดียังเข้าตัวกลับหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งเนาะส่วนรอบอ่า vip ออกสาม สาม เจ็ดกับสอง หนึ่งมีแต่หนึ่ง สาม หนึ่งมาสี่มาแปดมาเก้าไม่มาแล้วครับผมวิ่งรูดเก้าไม่มาครับผมเดี๋ยวตามต่อของวันที่สิบนะครับ วันที่สิบ ขนาดช่องใหญ่ๆเขามีคนติดตามสี่ห้าหมื่นเขายังหยุดเลย <laughs> อาจจะไม่รู้ว่าไม่มีเวลาเหมือนเชฟหนุ่มหรือมั้ง ศูนย์สามทับหกเจ็ด ฮานอย วันนี้ก็เสียดายช่องเหมือนกันเนาะกว่าจะผ่านกฎมาได้โหเป็นปี แต่ก่อนเชฟหนุ่มทำกับข้าว ยอดดูก็สี่ห้าร้อย สองร้อยสามร้อย เด่น วันนี้เด่น ครับผมสำหรับ เด่นของวันที่ สิบก็เด่นที่ สาม สามเจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับ วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่แปดนะครับวันนี้ วิ่งลูดที่แปด จับชุดก็จะเป็น สามห้า สามหก สามเจ็ด ออกไปเมื่อวานแล้ว แล้วก็สามแปดนะครับ เจ็ดหก เจ็ด แปด เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่นะครับ วันนี้ตัวที่วิ่งลูดได้ แปด คู่เบิ้ลสามสามนะครับผม เจ็ดเจ็ด แปดแปดแล้วก็เก้าเก้านะครับ ชุดสามตัว วันนี้วันอาทิตย์เนาะ เด่นที่ ชุดสามตัวจัดไปที่ เจ็ด สามแปด แล้วก็ แปด เจ็ด สาม เก้า สี่ เจ็ด อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น สาม เจ็ด หนึ่ง วันนี้ตัวที่วิ่งรูดได้นะครับแปดกับเจ็ดนะครับผม แปดกับเจ็ด สามแปด เจ็ดแปด แปดเก้า แล้วก็เก้าหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวก็จะเป็นเจ็ด สามแปด กับแปดเจ็ดสามเอ้า มันตัวเดียวกันนี่ โอ้โหไม่เป็นไรก็ตามนี่เลย โต๊ดให้ด้วยเลย ไม่เป็นไรครับเอาตามนั้นแหละ คู่เบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดนะครับผม หรือมันจะออก ตัวนี้ชุดพิเศษหน่อย แปดแปดเจ็ด เดี๋ยวให้แปดแปดเจ็ดไปเอาตองแปดอีกเดี๋ยว <laughs> เอาติดไว้หน่อยแปดแปดเจ็ด <coughs> เมื่อวานมีเบิ้ลไหมล่ะ เมื่อวานมีเบิ้ลสองสองเนาะ วันนี้วันอาทิตย์น่าจะเบิ้ลหลายชุดอยู่ ครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้ครับก็ฝากไว้กับอ่ากลุ่มไลน์เชฟหนุ่มครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับเดี๋ยวรัฐบาลไทยจะลงให้วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบก็น่าจะเย็นนี้ครับผมรัฐบาลไทยเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ